เชิญคำถามสื่อมวลชนเลยค่ะ
ท่านนายกคะจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ล่วงเลยจนถึงกลางเดือนของเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยค่ะคือความคืบหน้าของเรื่องการเจรจาภาษี
การเจรจาภาษีค่ะ
จีนเขาก็แซงหน้าเราไปแล้วก็
โอ้โห ใช้คำว่าจีนแซงหน้าไม่ได้นะ <laughs> เราคิดว่าอันนี้มีการคลี่คลาย ทางเรื่องนี้มากกว่าวันนี้ตลาดหุ้นก็บวกใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าอันนี้จริงๆที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรารอเวลาที่เหมาะสมนะคะก็คือการนัดเข้าไปคุยแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการส่งในเรื่องของ proposal ไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้กับอเมริกาแล้วก็มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนก็คุยกันหลายระดับด้วยไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ที อาร์ เองนะคะหรือว่าเป็นระดับของรัฐมนตรีเองก็เรามีการคุยนอกรอบแต่ว่า proposal โดยตรงเนี่ยส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
การที่คุณทักษิณไม่ได้ใช้โอกาสที่จะเดินไปกาตาร์เดินทางไปกาตาร์แล้วพบกับทางคุณประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยมันถือว่าเป็นอุปสรรคแล้วก็ทำให้ไทยเราต้องเสียโอกาสไปเลยไหมคะ
เอ่ออันนี้ คือจะพูดยังไงล่ะ ถามว่าก็น่าเสียดายนะคะน่าเสียดายโอกาสที่ว่าเราจะสามารถคุยกับ connection ที่ค่อนข้างใกล้แล้วก็ตรงกับทางประธานาธิบดีได้เลยหรือว่าเป็นตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยมันก็มันก็ต้องเสียโอกาสอยู่แล้วล่ะถ้าว่าถ้ามีโอกาสคุยกันเลยตรงๆเนี่ยมันก็ต้องน่าจะง่ายกว่านะคะมันก็เหมือนเหมือนทุกวงการแหละค่ะว่าถ้าเราได้มีโอกาสคุยกับตัวจริงเลยดีกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโอกาสที่สามารถพูดคุยกันได้แล้วก็ จริงๆไม่ว่าจะเป็นทาง President เองหรือทางตัวของท่านทักษิณเองเนี่ยเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วในอดีตนะคะตอนที่ ท่านเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกนะคะก็ก็เคยได้พบเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าได้ไปพบเจอหรือถามแนวความคิดเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะกับประเทศก็เสียดายค่ะ ค่ะ เชิญคำถามต่อไปได้เลย
ท่านนายกคะก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยเขาไม่ให้คณะของรัฐบาลนายกเข้าประเทศเนี่ยเขา
อ๋อไอตอนที่เรื่องของ ของอุยกูร์ใช่ไหมคะ
เขาเขายกเลิกแล้วหรือยังคะ
เอ๊ะไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวเราขอเช็คอีกทีไม่แน่ใจว่ายกเลิกหรือยังเดี๋ยวลองถามให้ ค่ะเพราะว่าจริงๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเพราะปกติก็คุยกันในในรอบ เอ่อปกติก็คือเข้าไปคุยได้หมดนะคะไม่ได้มีการถูกปิดกั้นอะไร
วีซ่านั้นก็คือก็เขาปลดล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วหรือว่ายังคือในขั้น
อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอถามอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวเองไม่ได้โดนอันนี้ด้วยเลยไม่แน่ใจว่าอันอันของทีมงานเนี่ยเขาปลดล็อกหรือยัง
แต่ตัวนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้
ไม่ไม่โดนอะไรอะไรนะคะ
ตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ใน list
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
งั้นขอเป็นคำถามต่อเนื่องได้ไหมคะว่า
ค่ะ
ตอนนี้สหรัฐอะค่ะเออเลยบลูมเบิร์กรายงานว่าสหรัฐเริ่มเจรจาหลาย ยี่สิบ เขตประเทศแล้ว แต่ว่าแม้กระทั่งกัมพูชาก็เหมือนจะได้มีรอบเจรจาแล้ว แต่ว่าของไทยอะค่ะยังไม่ปรากฏชื่อในการเข้าเจรจาเลยอะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เราก็รออันนี้อยู่เพราะเพิ่งส่ง proposal ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่าจะเป็น วัน ก่อนวันหยุดเนี่ยค่ะ ที่ตกลงส่งเพราะทางทางทางท่านรองก็เอามาให้ดูแล้วว่า proposal เนี่ยส่งไปแล้วเรียบร้อยหลังจากนี้ก็น่าจะ ก็อาจจะต้องมีมีการนัดแล้วเราเราต้องตามเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ท่านนายก
ท่านนายกค่ะขอขอเรื่องกรณีศาลฎีกาคดีของคุณพ่อกับเรื่องแพทยสภาแต่ท่านนายกยังไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลยปรากฏการณ์นี้มันแปลว่าอะไรบ้าง
ชี้แจงว่า อะไรนะ
พ่อโดนคดีชั้นสิบสี่ทั้งชั้นศาลฎีกาและแพทยสภา
ค่ะให้ชี้แจงว่า
มันมันเป็นปรากฏการณ์ของฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เขาจะตีกรอบคุณทักษิณหรือเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เหมือนเป็นการล้อมกรอบพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ปรากฏการณ์ล้อมกรอบพรรคเพื่อไทย
คือทั้งหมดนี้มันเหมือนแบบฝั่งอนุรักษ์นิยมฝั่งชนชั้นนำเขาไม่ไว้ใจเขาแบบกำกับ
อืม อ๋อแบ่งเป็นชนชั้นใช่ไหมอย่างนั้น เออจริงแล้วเรื่องนี้มันก็ยังไม่มีข้อยุตินะคะว่าว่ายังไงแล้วก็ยังไม่มีทางแพทยสภาคนใดเลยที่ออกพูดว่าท่านทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างที่บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่จะแปลว่าอย่างไรนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆว่ามันจะเป็นชนชั้นอะไรยังไงก็ ไม่ทราบค่ะไม่ไม่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
คิดว่าประเด็นนี้ครับ
นายกคะหลังจากที่แพทยสภา
เดี๋ยวนะฟังไม่รู้เรื่องเอาไหมนะ
หลังจากที่แพทยสภามีผลออกมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับตัวของคุณพ่อไหมคะมันมีผลกระทบอะไรตามมาไหมคะเท่าที่มีการ
ไม่ไม่มีนะคะก็คุณพ่อก็เตรียมที่จะชี้แจงนะคะแล้วก็เอ่อก็แค่นั้นเองก็ให้เป็นตามกระบวนการเขาก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงของเขานั่นแหละค่ะ
ประเด็นนี้เราสามารถแจงสังคมได้ใช่ไหมครับคนที่มาตั้งคำถามเรื่องนี้ครับ
ก็แจ้งได้ค่ะก็เราจริงๆแล้วเราก็พูดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าท่านอายุมากแล้วการเคยท่านเคยป่วยเป็นโควิดตั้งแต่ตอนกลับประเทศไทยก่อนกลับประเทศไทยนะคะตอนช่วงอายุประมาณเจ็ดสิบสองจำได้เพราะว่ามันตอนนั้นเขาก็ ไม่สบายหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีในเรื่องของประวัติมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนรักษาที่เมืองนอกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกี่ยวเนื่องกันมามันทำให้เรื้อรังก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าทางการแพทย์จริงที่ประวัติการรักษามันก็ชี้แจงได้อยู่แล้วอะค่ะ
ประเด็นนี้เหมือนกับมีคนหยิบมาเป็นประเด็นการเมืองโจมตีตัวท่านนายกโจมตีทางพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะหยิบมาโจมตีว่า
ว่าเป็นป่วยทิพย์อะไรพวกนี้ครับถ้าเขาแจ้งเนี้ยจะคลี่คลายปัญหาตรงนี้ไม่ให้เป็นเรื่องที่ถูกโจมตีได้ไหมครับ
คือ เราเราเราก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่า ถ้าใครจะคิดอย่างไรเราก็ไม่สามารถจะจะจะห้ามได้อะนะคะแต่ว่าจริงๆถ้าสมมติว่าเอ่อเรื่องผลกระทบอะไรต่อตัวดิฉันเองก็ต้อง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 ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยทั้งเริ่มแล้วก็จบลงก่อนที่ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้ก็ได้พูดหลายรอบถึงว่าจะมีหลายๆฝ่ายที่ทำให้พยายามทำให้เข้าใจผิดนะคะว่าดิฉันเข้าไปยุ่งกับกระบวนการแทรกแซงต่างๆคือไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะจะแทรกแซงไงมันจบ คุณพ่อออกมาจากชั้นสิบสี่เนี่ย เอ่อตั้งแต่ก่อนเป็นนายกตั้งตั้งหลายเดือนนะคะ จำจำเดือนไม่ได้แล้วออกมาหลายเดือนมากนะคะซึ่งก็มันมันก็มันก็ชัดเจนด้วยด้วยกรอบของเวลาอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ก็ค่ะก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรค่ะก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปซึ่งจะบอกว่าไม่ไม่ได้บอกว่าไม่มีผลกระทบเนี่ยคงไม่ใช่นะคะเพราะว่ากระทบมาตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถามว่าเออเราจะทำอย่างไรนั่นนะมันมันมันก็ถามว่าเมื่อกี้คำถามที่บอกว่า มันกระทบยังไงเนี่ยมันมันกระทบอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยเรา ตั้งแต่การ ตัดสินและว่าต้องติดคุกต้องอะไรมันมันสมควรหรือไม่มันกระทบตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วค่ะมันกระทบตั้งแต่การได้รับคดีอยู่แล้วแต่ตอนนั้นว่าเรารู้สึกยังไงเนี่ยพูดถึงความรู้สึกนะ มันมันรู้สึกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าเราทำอะไรได้บ้างดีกว่า สิ่งที่ทำได้คือชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะตามหลักฐานตามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะ
ท่านนายกยังยืนยันว่าท่านทักษิณป่วยจริงเหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วท่านนายกพูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เรียนเหมือนเดิม
แต่ว่าคำแถลงของทางแพทยสภามันดูสวนทางเลยท่านนายก
แล้วเขาพูดว่าท่านป่วยจริงหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดชัดขนาดนั้น แต่ว่าตัวแพทย์ทั้งสามคนที่โดนก็
อืมค่ะ
เหมือนกับว่ามันมาจากความบกพร่องในการ
เขาก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปในชั้นต่อไปถูกไหมคะ
ท่านนายกค่ะขอเรื่องนึงค่ะกระแสข่าวช่วงวันหยุดที่ผ่านมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะยุบสภาได้มีตรวจสอบเส้นทางข่าวไหมคะว่ามาจากไหนอย่างไร
ถามจริงถามก็ถามคนในพรรคเยอะเหมือนกันนะคะว่างงเหมือนกันว่า ว่าทำไมถึงจะยุบสภาเขาจะยุบจะยุบเพราะอะไรนะคะ
ภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง
ภูมิภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง
สวครับแล้วก็เกิดความไม่พอใจก็เลยจะ
กับพรรคร่วม
ยุบคืน
อืม ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะจริงการการทำพรบเรื่องงบประมาณมันก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว นะคะของของพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีในเรื่องของการจะยุบสภาอะไรท่านอนุทินผ่าตาอยู่นะคะ ไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้เลยค่ะท่านก็บอกว่าขอลาอีกกี่วันนะสองวันสามวันมั้ง
ได้มีการสอบถามไหมคะว่าทำไมข่าวถึงออกมาว่าภูมิใจไทยที่จะคว่ำร่างค่ะ
อืม มันสอบถามจากท่านรองเหรอคะ ไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะมีแต่อวยพรท่านหายเร็วๆไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้เลยแล้วก็คิดว่าจริงๆก็ จริงก็ช่วยกันคิดก็ได้นะคะว่าทำไมถึงต้องมีข่าวแบบนี้ปล่อยออกมา
ตอนนี้
มันเพื่ออะไร
รัฐบาลยังแน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไร
นายกมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกินมือท่านนายกไหมกับผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่
ผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่คือใครนะคะ คุณทักษิณกับคุณเนวิน
สงครามที่เกิดขึ้นที่มีคนไปโยงเป็นเหมือนสงครามตัวแทนเนี่ยค่ะ ท่านนายกมองไหมมันเกินมือท่านนายกแล้วที่จะเคลียร์ปัญหานี้เลยทำให้เกิดข่าวนี้ตลอดเวลา
อ๋อ <laughs> อะไรนะสื่อใช่ไหมอ๋อสื่อชอบโยงใช่ไหมคะโยงนู่นโยงนี่โยงนั่นนะโยงกันนี่บางทียังงงเลยว่าบางเรื่องมันเกี่ยวข้องกันจริงเหรอนะคะ แต่ไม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 ่มีอะไรค่ะของทั้งสองท่านนี่ จริงๆคิดว่านอกรอบจริงๆแล้วคุยกันได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า เอ่ออย่างเรื่องปัญหาของทางรัฐบาลเองเนี่ยเรามีมีมีหน้าที่ที่จะรักษาให้เสถียรภาพมันยังอยู่นะคะถามว่า เกินมือไหมเหรอคะเมื่อกี้ทวนคำถามให้เนาะเกินมือไหมที่ที่ที่ตัวดิฉันเองชอบไปเกี่ยวข้องมันจะเกินมือได้ยังไงอะคะ ในเมื่อดิฉันเป็นนายกอยู่มันจะเกินมือได้ยังไงอะ
แสดงว่าท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะว่าจะคุมเสถียรภาพรัฐบาลได้
คืออ๋อเสถียรภาพของรัฐบาลต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะต้องคุมให้ได้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแบบว่า ผู้นำจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างมันอะไรขึ้นเนี่ยมันมัน มันก็คงต้องเกิดขึ้นนอก นอกนอกรอบนอกระบบไปแต่ถ้ามันอยู่ในระบบอยู่ใน การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ มันก็คงคงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลถูกไหมคะ
พรรคร่วมไหนดื้อท่านนายกจะจัดการยังไงคะ
อะไรนะ
พรรคร่วมรัฐบาลถ้าพรรคไหนดื้อจะจัดการยังไงคะ
ถ้าพรรคไหนดื้อ <laughs> พูดเหมือนพูดเหมือนเป็นแบบเป็นลูกไม่ใช่นะคะก็จริงๆทุกอย่างบอกแล้วว่าการมีพรรคร่วมหลายๆพรรคเนี่ยมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะในพรรคยังคิดไม่ตรงกันเลยนะคะบางเรื่องแต่ก็ต้องหาข้อสรุปจนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ติดขัดหรือว่าต้องต้องต้องช่วยกันเนี่ยก็ต้องคุยกันเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าจริงๆพอมาถึงเรื่องใหญ่ปุ๊บเนี่ย เอ่อพรรคร่วมก็ก็โทรหาอยู่แล้วนะคะก็คุยกันนอกรอบก่อน
ทำไมทุกครั้งที่มีประเด็นสำคัญพิจารณากฎหมายสำคัญตั้งแต่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Entertainment Complex มาจนถึงเรื่องงบ ทุกครั้งจะต้องเป็นประเด็นเพื่อไทยภูมิใจไทยตลอดเลยค่ะ
นั่นสิ ก็สื่อมวลชนช่วยช่วยตอบให้หน่อยสื่อมวลชนช่วยตอบให้หน่อยทำไมเป็นข่าวทุกทีเลยเป็นเพราะสื่อหรือเปล่านะ ขอบคุณค่ะ